น่ารักอะ ผมไม่อยากไลฟ์ในนี้แล้วอะ พี่หรอ อุ้ยใส่ฟิลเตอร์ไม่โอ้โหไม่ไหวใส่ฟิลเตอร์ดีกว่าขออนุญาตใส่ฟิลเตอร์นะ Let me use filter นะ I can accept my real face อะ Sorry you see it's okay it's like so that so แบบ so real อะ it's too real อะ Oh my gosh I'm afraid of my face นะ Can you speak English? I am now speaking English. สบายดีครับ I'm now speaking English, but is it okay if I don't like I don't use filter, but I see that it's very too real นะ I'm afraid of my real skin นะ You use this one. Okay, อันนี้ก็ too fake อันนี้โอเคเละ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  อันนี้ oh no oh my god คือบางอันก็ฆ่าเราได้ตายทั้งเป็นนะฮะ นี่แหละที่มาของ skill ที่เรียกว่า ตายทั้งเป็น <laughs> อันนี้แต่งหน้าเหรอ เราไม่ได้ไลฟ์นานมากละ ช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นาน หัวใจคงจะโดนถ่านไฟรักเผาแหลกลาน อันนี้ไม่ใส่ อุ้ย7,500 คนสวัสดีครับ ไม่ค่อยมาไลฟ์ที่นี่เลยอะ大家好我没有在这里经常那个 live ฮะหล่ออยู่ปะหล่ออยู่เนาะ ต้องอย่าขยับหน้าเยอะ ขยับหน้าเยอะ <laughs> ไม่ไหว โอเค หนังสนุกมาก Thank you so much นะฮะ I miss you guys so much. I miss you guys so bad. ลินดาครับลินดาอกหักเหรอได้ข่าว หืมลินดาอกหักหรือเปล่า เอ๊ะใช่คนอกหักหรือเปล่านะ เชื้อสายจีนไหมครับ ใช่ครับต้าห์อู๋เชื้อสายจีนครับ เป็นคนไทยเชื้อสายจีน หล่อมากเลยขอบคุณครับ Chinese please. I say Linda 伤心了，因为那个被พี่ก้องสวัสดีครับ พี่ก้องไฟเออร์ฟุต นี่ครับหนึ่งคนที่ออกแบบให้ผม Say 我爱你可以吗？我爱你可以吗？我爱你可以吗？ไปเอาข่าวที่ไหนมา มองตาก็รู้ใจครับ หล่อทะลุจอเลย 3D เลยฮะ <coughs> Hey Sayang, can you say hi to Cambodia? Hello.
ขยมบาเต้า Big Mountain ดีมากอ่ะ ดีมากๆ I was Century of Love again tonight. Thank you so much. I'm so happy นะ สวัสดีครับน้องเฟรมอะไรอ่ะ พี่หล่อแต่พี่แปลก เก่งมากที่เขาใหญ่ขอบคุณครับ ทุกคนอันนี้ก็ดีใจนะหมายถึงว่าดีใจอ่ะ ผมไม่เจอ ไม่ค่อยได้ร้องอะไรอย่างงี้มานานแล้ว Xin chào โอ้ เพิ่งดูไลฟ์ใน TikTok ใช่ Big Mountain was so amazing ค่ะ He do reply to me as well. Yes. Xin chào คือมันสนุกมากเว้ย Big Mountain อะแบบ happy อะ ถ้าผมคนทำทรงนี้ไปแบบ ผมอะดูเหมือนจะตัวใหญ่เลยจริงผมตัวเล็กนะ คุณเห็นผมยืนกับคุณออฟโรดเนี่ย คุณออฟโรดนี่เขาเป็น big big เป็นแบบนักกล้ามนะ เอาผมจะบอกว่า ตอนซ้อมคือจริง ๆอะออฟโรดไม่ได้มีชื่อใช่ไหมแล้วแบบว่า คือตอนซ้อมแหละผมเห็นสายตาของน้อง แบบน้องแบบเซ็งเลย น้องแบบตอนซ้อมอะแบบเซ็งใช่ไหม ผมก็เลยแบบเข้าไป เมื่อวันดีเนาะเซ็งใช่ไหมผมก็เลยบอกว่า พี่ฟังก่อน ออฟโรดเซ็งใช่ไหมผมก็เลยแบบเข้าไปแบบเอ้ยเป็นไร แบบก็แบบหลายเรื่องดิเขาก็ทำเป็นพูดเรื่องอื่น ผมก็แบบเออรู้น่าแล้วผมก็เลยโทรไปบอกพี่สาวว่า พี่เตรียมไมค์ให้น้องออฟโรดด้วยนะครับอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมก็บอกว่าเออเดี๋ยวขึ้นมาตรงกลางเพลงนะ ไม่ตอบเลยนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอถึงเวลาใช่ไหมผมก็เรียกขึ้นมาตรงกลางเลย มันก็เป็นความรู้สึกสดๆตรงนั้นนะนะ ผมกับม่อนนี่ว่า แต่มัน Amazing นะ จริง ๆ ไม่จริง ๆ ผมกับม่อนก็ซ้อมกันแค่แบบครั้งเดียวไม่ใช่ว่าไม่ professional นะ แต่ว่ามันไม่มีเวลาครับ แต่ทุกอย่างบนเวทีนี่แหละคือเสน่ห์ของการแสดงสด กับออฟโรดก็เหมือนกัน คือมันกลายเป็นว่า เออ มันกลายเป็น feel มันได้ แล้วพวกเราแบบ พวกเรา train กันมาแบบว่าบริหารเวทีอะไรอย่างเงี้ย ช่วยกันแบบใครเดินซ้ายเดินขวาหนักตรงไหนเดินสลับกันอะไรเงี้ย มันเรา train กันมาแบบเอาไว้แสดงสดอยู่แล้ว มันก็เลยแบบทุกอย่างมันเลยแบบดีอ่ะ อืม ใช่ สวัสดีครับ ผมเชื่อว่ามันสนุกอยู่แล้วครับ เวลา we join together ก็คือ เอาโลนะ ไม่ยอมเตรียมเสื้อผ้าไปนะ ผมไปวันเดียวครับพี่ไปวันเดียวครับ อากาศมันหนาวพี่ไม่เชื่อผม เพราะว่าผมเตรียมเสื้อแต่แบบร้อนๆใช่ปะเขาบอกอากาศมันหนาวนะพี่พี่ไม่เชื่อผมหรอกพี่ไม่เชื่อผมหรอไปปุ๊บปรากฏร้อนครับ ก็ต้องเปลี่ยนเอาเสื้อผมไปใส่ แล้วก็ได้เสื้อตัวนั้นแหละ ขึ้นไปทุกอย่างเลย บัตรมีโซเอาหมดแล้วนะ รู้แล้วผมแชร์แล้วเรียบร้อยนะครับผม I'm so happy that our fan meet in In Europe, right? In New York, right? I'm so happy that I'm very happy because I already saw the fan meet like seat. At first I was thought that just like 200 or 300, but there are many fans there, so I'm very happy. จะไปดูพรุ่งนี้ค่ะฝากด้วยนะเฉียวลู่ฉันมา ขาวจังอ่ะก็เอฟเฟกต์ไงเนี่ยไม่มีเอฟเฟกต์ก็ไม่ได้ขาวปะ ก็ตกใจนิดนึงแรกๆใส่แต่ว่าขอใส่เอฟเฟกต์เถอะขอมีความสุขนะ รีวิว มิกมอร์เทนปีนี้โอ้โหดีครับ เป็นความโชคดีที่มันแบบมันดีมากปีนี้มันค่อนข้างดี Remember เวยปัว好ชินจ้าววิลเลียม วิลเลียมเป็นบุคคลที่ผมอยากร้องเพลงด้วยเหรอไม่ค่อยมีโอกาสได้ร้องกับวิลเลียมสักที ผมไม่ได้อยากร้องเพลงกับทุกคนนะ ไม่เคยได้ร้องกับวิลเลียมสักที งานเยอะ ทุกคนกินข้าวหรือยังครับ Is everyone have any meal? เย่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 วิลเลียมทำได้ เย่อีอีเย่อีเย่อีเย่วิลเลียมทำได้ เห็นเธอแวบเดียวรู้ว่าเธอพอหัวใจมันสั่น แค่เธอเท่านั้นที่ฉันหวั่นไหว เธอเข้ามาทำให้ฉันช้ำเนี่ย แล้วทำไมเราไม่วาวันเดียวกันวะวิลเลียมจบแล้วไม่งั้นพี่เอาขึ้นมาเต้นละลาย เพราะว่าเหนื่อย ลองคนเดียวเหนื่อย โอ้ <laughs> เมื่อไหร่จะมีที่ยุโรปบ้างเนี่ยสิ มูลายมูลายกินแล้วโอเค好听谢谢那个是 LYKN 的歌很有名在泰国นี่ขาย LYKN ด้วยเนี่ย พี่ร้องเพลงละลายหน่อยค่ะก็ใจมันหาละลายละลายละลายกับเธอหาใจอย่างเดียวคนอ่อนไหวอย่าวุ่นวาย Teach us the dance challenge Red Book remember 记住了我 remember remember me. ชม I love you, I love you too. Thank you so much for keep saying love me. I'm so happy. See you 南宁好。
ได้ครับ อยากไปยุโรปมากเลยครับ ผมแบบช่วงเวลายุโรปที่แบบคริสต์มาสมันต้องดีมากแน่ๆเลยอะ For sure. Good night. เต้นละลายหน่อย เธอทำฉันร้อนร้อนร้อนแล้วก็ในหัวใจ ร้อนเอาแล้วให้ใจละลายใส่ละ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 ลาย เธอทำฉันร้อนร้อนร้อน ฉันในลูกเป็นไฟ yeah. You teach me some Tagalog words. Teach me some. ผมตั้งเท่มาก เริ่มร้อนละ ผมมาเริ่มร้อนละ สอนใช้หัวไหล่หน่อยค่ะ ใช้ยังไงอ่ะ นี่ไง ดึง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  ดึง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  เอาดีๆจะเป็นคนหล่อหรือเป็นคนตลก เป็นคนหล่อที่ตลกครับ จะได้entertain คุณได้ตลอดเวลาครับ อะไรอ่ะ แดนเซอร์ขอ300คนนะ ได้ป่ะ20คนได้ป่ะ ผมอยากมีแดนเซอร์แบบ20คน
เอาบนเวทีกี่คนที่เหลือลงข้างล่าง
หืม
เอาบนเวทีกี่คน
เอาแบบ feel แบบหน้าฮ้านเลยอะ
ได้ ทุกคนในนั้น
แค่เธอเท่านั้นที่ฉันหวั่นไหว เมื่อคืนออฟโรดจะต่อยแม่เหรอ <laughs> ทำไมอ่ะ ผม หลังจากที่ได้ดูไททศมิตรและพี่โบกี้ไลออน ทำให้ผมไปซื้อเอฟเฟกต์ร้องมาเรียบร้อยแล้ว หมดไปละ50,000หมดตัว <laughs> วันนี้ผมไปซื้อเอฟเฟกต์ร้องมาหมดตังค์เลย แต่ว่ามันจะทำให้เราดีขึ้นครับ ใช่ <coughs> 成都，我要走，我要去成都，因为我听说了有很多有火锅好名在火锅在成都里面有名是吗？ต้าห์อู๋ทานอะไรหรือยังคะเรียบร้อยแล้วครับ ทานข้าวอะไรครับ What are you doing today? I go to do some project at เขาเขียว and then I'm here for fan screening for my movie here. ใน in ear มันจะมีเสียงอะไรเหรอคะ แล้วแต่คนปรับครับ บางคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะใน in ear ต้องมีเสียง1 2 3 4ของผมมันไม่เคยใส่ไว้เลย ของผมมันจะเป็นแค่ ผมมันแล้วแต่คนเลยอย่างผมผมจะดันเสียงกลองให้มากขึ้นแค่นั้นเอง สถานการณ์ที่ไม่ดีนะ in ear จะใช้ก็ต่อเมื่อแบบ มันไม่มีมอนิเตอร์จริง ๆ หรือว่าแบบ แล้วแต่คือถ้าสั่งหลายๆคนเห็นผมก็ถอดตลอด แล้วก็ อย่างสมมุติถ้ามันมีมอนิเตอร์อยู่แล้วหน้าเวทีที่มันมีลำโพงหันเข้ามาจริงมันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่แล้วแต่ความชอบของคนแต่ว่านักร้องส่วนใหญ่อะ เท่าที่ถามมาจะใส่ in-ear ร้องแล้วแบบไม่ได้ดีเท่าการแบบไม่ใส่ in-ear ร้อง แต่ in-ear มันจำเป็นสำหรับที่ใหญ่ๆไม่งั้นมันจะ delay ร้องไม่ตรงกับ ดนตรีครับ แต่ถ้าไปร้องตามเวทีอย่าง Big Mountain อย่างเงี้ยจริงๆก็ ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น เหมือนวันนั้นที่ผมถามพี่อิงหรือว่าแบบถามพี่โบกี้อ่ะส่วนใหญ่คนก็จะไม่ค่อยชอบใส่กันเท่าไหร่นะแต่มันจำเป็นต้องใส่ มันเก็บเสียงรอบๆไม่ได้ครับ แบบเวลาเราร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย <coughs> เดี๋ยว I haven't named my kitten yet. ละลายครับ Can you say I love you in Cambodia? Can you teach me some? พรุ่งนี้กรอกฟอร์มสู้ๆนะ สู้ๆนะครับ 안녕하세요. I'm not sure. สวัสดีครับ อยู่ขาวมากเอฟเฟกต์ไง ไม่มีทางนี้ ได้เลย ฉันเลยต้องเอ่ยปาก ไม่เลี้ยงครับจะไม่เลี้ยงแมวเพิ่มอีกแล้วครับ ให้ครับมีเจ้าของหมดแล้วครับ <laughs> มีเจ้าของหมดแล้วครับ Will you have fan meeting in USA? Sure. The ticket was sold out already. You know, the ticket was sold out already in USA, New York. It's do you travel to Vietnam one more? Of course, I want to go to Vietnam one more. Kisses from Nigeria. Okay. ชอบผมพี่ตรงนี้มาก ไปไหนครับ
เตรียมตัวใช่ไหม
อ๋อเตรียมตัวแล้วเหรอ โอเค I have to go already. 我要走了บ๊ายบายทุกคนผมต้องไปแล้ว ไปแล้วนะ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย